เรามาชมบรรยากาศที่จุดชมวิวหัวถนนครับวันนี้โอ้บรรยากาศนี่เขามาพอดีมาธุระพอดีนี่ตรงนู้น นะตรงไอ้ศาลเจ้าพ่อกวนอิมอยู่ตรงนู้นนะศาลเจ้าพ่อกวนอิมมองไม่เห็นครับอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงหัวถนนนี่แหละศาลเจ้าพ่อกวนอิม นะบรรยากาศโอ้บรรยากาศดีมากเลยโอ้ชมวิวทะเลครับเนี่ยชมวิวตรงโน้นครับศาลาชมวิวตรงโน้นเดี๋ยวเดินไปเที่ยวกันดู นะมีที่ออกกำลังกายมีอะไรด้วยนะเดินชมวิวพาไปเดินชมวิวบรรยากาศโอ้ลมเย็นๆสบายมากเลยนะมาเที่ยว kohsamui ไว้เที่ยวได้นะ จุดชมวิวตรงบ้านหัวถนนครับนะ ก่อนจะถึงละไม นะหาดละไมนนตรงโน้นหาดละไมนะหินตาหินยายไง นะอยู่ตรงนั้นด้านโน้น แหลมโน้นนะหินตาหินยาย หินตาหินยายอยู่ไกลๆตรงโน้นนะใช่ไหม แล้วตรงไปโน่นไปหินตาหินยายไปหินตาหินยายก็ไปหาดละไมนะอันนี้นี่จุดชมวิวหัวถนนก่อนนะมาจากหน้าทอนครับมาจากท่าเรือหน้าทอนอยู่ตรงโน้นท่าเรือที่ ท่าเรือเฟอร์รี่ครับที่หน้าทอนที่ ตำบลป่าน้อยตรงโน้นสองที่มีสองท่า นะ แล้วผ่านสมุยบ้านและสวนมาตรงนั้นนะแล้วก็มาหัวจุดชมวิวหัวถนนตรงนี้นี่โอ้ ผ่านมาที่ศาลเจ้าพ่อกวนอิมนะเทพกวนอิมไอ้เทพกวนอูนะ นี่ครับนี่ครับ มาดูบรรยากาศนี่ ออกกำลังกายนี่น้องกุ๊กก็เล่นอยู่เมื่อกี้ นี่โอ้มีที่เดินนี่ที่เดินเนี่ยเดินออกกำลังกายก็มีเนี่ยเดินออกกำลังกายนี่ โยกคันโยกนี่คันโยกโอ้ แจ่มมากเลยเนี่ย ในที่ออกกายยกน้ำหนักก็มีเนี่ยยก นี่ นี่ มีชิงช้ามีอะไรนั่นชิงช้า อะไรเนี่ยอ้าวมาชมไปที่ศาลา เนี่ยพาน้องพวกน้องนี่เขามาคุณวิทย์น้องเป่าน้องเจ้า นะน้องกุ๊กนะอยู่นั่น นะบรรยากาศนี่พามาชมบรรยากาศนู่นโอ้โหสวยมากนู่น วัดศิลางูครับนะ วัดศิลางูนะ นี่ครับ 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 นี่ครับมาดูหมู่บ้านประมง เขาก็มีหมู่บ้านชาวบ้านหัวถนนเขาเป็น ทางอิสลามนะนับถือมุสลิม นี่ หมู่บ้านชาวเรือประมง ก็มีสุเหร่าด้วยครับนะ สุเหร่าสวยๆนะ ใครเป็นพี่น้องมุสลิมก็มาเที่ยวได้ มีสุเหร่าเลย โดมสีทองตรงนู้นสวยๆโอ้โหสวยเยี่ยมเลย นี่เรือประมง จอดเทียบท่าเต็มเลย บรรยากาศ โอ้โหเยี่ยมมาก สุดยอด มาเที่ยวกันดูนะ บรรยากาศดีมากสุดยอดโอ้ สวยมากบรรยากาศวิวสวยมากเลย บรรยากาศนี่ โอ้นี่ครับ บรรยากาศสวยมากสุดยอดเลย โอ้มาชมกันนะมาเที่ยวกันสนุกสนุก บรรยากาศสุดยอด สุดยอดมาก นะลมพัดเย็นตลอดเวลาครับนะบรรยากาศดีมากนะ มาเที่ยว kohsamui ก็แวะมาเที่ยวจุดชมวิวบ้านหัวถนนนะครับสวยมากสุดยอดโอ้โห นะมีศาลานะมีศาลานั่งรับประทานอาหารอะไรกันได้นะ นั่งรับประทานอาหารนั่งอะไรนั่งพักผ่อนนั่งคุยกันเล่นได้ นะนั่งคุยกันได้บรรยากาศ นี่ศาลาจุดชมวิว จุดชมวิวแต่เวลาน้ำขึ้นนะ เวลาน้ำขึ้นก็ไปยืนชมตรงนั้นได้ จุดชมวิวเนี่ย มันอยู่เรือไททานิกเลย <laughs> ไปอยู่จนนะจุดชมวิวอยู่นอกโน้นนอกทะเลใช่ไหมโอ้โหเยี่ยมมากสุดยอด มาเที่ยวชมกันดู พาไปดูโรงแรมบนภูเขาสวยๆโอ้โห นี่บรรยากาศนี่ โน่นเทพศาลเจ้าพ่อกวนอูอยู่โน่น เทพพ่อกวนอูเทพกวนอูอยู่นั่นใช่ไหม เทพกวนอูโอ้ลมแรงมากนะ ถ้าใส่หมวกก็ต้องระวังหมวกนะ เทพกวนอูถือเงาอยู่ โอ้โหเนี่ย โอ้บรรยากาศนี่ บรรยากาศสวยมาก นั่นก็ไปตกปลา ไปตกปลานั่น มาลูก มาพาครอบครัวเที่ยว นี่ก็บรรยากาศ โอ้เยี่ยมมากสุดยอด วัดศิลางูโน้นนั่นโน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 ่นหินตาหินยายโน่นเห็นลิบลิบ หินตาหินยายแล้วก็หาดละไมนู่น ไกลๆโน่นพ้นไปในหาดละไมนะ นู่น นะ เยี่ยมมากนะโอเคนะ วันนี้แค่นี้นะพาเที่ยวแค่นี้เดี๋ยวไปยืนชมวิวหน่อยให้อิ่มแล้วกลับบ้านโอเคนะโอเคเยี่ยมมากสุดยอดนะ โอเคนะ เดี๋ยวพามาเที่ยวกันใหม่โอเค โอ้เยี่ยมมากสุดยอด โอ้บรรยากาศ โอ้ สวย สุดยอดนี่โอ้โหมุมนี้สุดยอดเลยโอ้ เยี่ยม เยี่ยมมากโอ้ อ่ะนะ นะ โอ้ย นอนไปยืนนอนนะหัวเรือไททานิกหน่อยหัวเรือตรงนี้หน่อยหัวเรือนี้หน่อย โน่นยืนชมหน่อย ชมวิวตรงนั้น ชมวิว โน่นโน่นโน่น เดินชมวิวตรงนั้นน่ะโอ้ โอ้มุมนี้สวยมุมนี้เดินเข้ากล้องหน่อยเดินเข้ากล้องหน่อยโอ้ว้าว โอ้เอาน้องเปาเดินไปเลยน้องเปา โอเคเยี่ยม สุดยอดนะโอเค อ้าวสวย เยี่ยม โอ้